อ้าวไล่ไล่ไล่เลย
นนคุยโป้ อะไรหน่อยตัวนี้เป็นคัทเอาท์ตัดไฟครับ ก็คือเวลาเราจะเชื่อมอะไรครับ ก็คือหมุนแค่นี้ครับ
ครับผม
พอหมุนเสร็จก็ไม่ต้องถอดขั้วแบตเราก็สามารถเชื่อมได้เลย แล้วเวลาใช้เสร็จก็ตัวนี้ก็สตาร์ทไม่ติดแต่เราก็มาหมุนตัวนี้มันถึงสตาร์ทติด ตัวนี้ก็เป็น
อ๋อ
อ่าใช่ครับ ตัวนี้ก็เป็นกระปุกพวงมาลัย power
เติมน้ำมันพวงมาลัยเหรอ
ครับพวงมาลัยก็ใช้น้ำมันน้ำมันไฮดรอลิกก็เบอร์หกแปดน้ำมันเกียร์ก็เบอร์เก้าศูนย์ครับ มีอยู่สามอย่าง เราก็คือจะมาแยกตรงนี้แล้วก็ประแจขันตรงนี้มันเป็นปั๊มปั๊มมันอยู่แล้ว เข้าใจพยายามเติมเติมน้ำมันให้มันเยอะไว้ก็ดีกว่า
พูดง่ายอย่าอย่าอย่าพยายาม
อย่าให้หมด
อ่าใช่
ให้หมด
ใช่เพราะถ้าเกิดหมดเนี่ยมันเหนื่อยเรา
<laughs> อ่า อ่า
แล้วก็อันนี้ก็เป็นกอง กองน้ำมันเครื่อง
เครื่องโซล่า
กองโซล่ากองโซล่าครับ
โซล่าของโซล่ามีสองตัว
ใช่ครับ นี่เวลาเราเติมน้ำมันเครื่องเราก็เติมตรงนี้ครับ
มีสองมันเครื่อง เดี๋ยวเวลาเปลี่ยน
เปลี่ยนเนี่ยมีน็อตอยู่ข้างล่างน็อตอยู่ข้างล่างฝั่งนู้น
ถ่ายออกตรงไหน ล่างล่างนี้เหรอ
ใช่ครับมันจะมีน็อตอยู่ข้างล่างฝั่งนู้นเดี๋ยวผมส่งคลิปให้อยู่ฝั่งนู้นจะมีครับ
อ๋ออ๋อ ครับ
ถ้าเกิดเข้าใจจะแบบอ่ะอยากอยากมาหาความกว้างของฐานล้อ
ฐานกว้าง ความกว้างของฐาน
ขยับมาไงเนี่ยมัน เอาตัวนี้เหรอขยับออกมาเลยเหรอ
เอ่อเดี๋ยวถ้าเกิดวันไหนช่างมาดูเหมือนเหมือนไม่ช่าง service น่ะที่เข้าใจให้เขา
อ๋อขัน ขันน็อตสี่ตัวนี้ขยับออกมาอ๋อ
ใช่ครับเขาจะขยับได้ทั้งสองฝั่ง เหมือนเราอยากให้มันกว้างขึ้นเฉยๆครับ
ถ้าอยากให้กว้าง
ใช่ครับ แต่อันนี้เขาให้ยก
ถ้าอยากเอาไว้แบบนี้ก็ได้
ใช่ครับ ข้างหลังเนี่ย เวลาเราเช็คน้ำมันไฮดรอลิกตัวนี้นะครับ เข้าใจเห็นไหมครับ
ไหนไหน น็อตตัวนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเช็คยังไง
ประแจก็คือประแจขันเครื่องมันจะมีก้านของมันเลย วัดไฮดรอลิก
ขันแล้วดึงขึ้นมาเหรอ
ใช่ครับ มันจะหมุนมันจะหมุนลง
แล้วอ๋อจะมีก้านลงไปเหรอ
ใช่ครับมันจะมีก้านแล้วมันจะดูเหมือนเหมือนน้ำมันเครื่องเลยครับ
แต่แต่ไม่ยาวหรอกเนาะ
ไม่ยาวครับ
เออ
ก็คือแล้วเวลาเติมน้ำมันไฮดรอลิกก็เติมตรงนี้
<laughs> มันอยู่ใน อ่าเติมตรงนี้
อ่า control มันจะมีอยู่ทั้งหมดสามอันครับ ก็คือไอ้นี่ใบมีด
อ่า
อ่า ไอ้นี่ตัวนี้ว่าง ตัวนี้ กระบอกคู่หลัง คืออะไรก็คือตัวเนี้ยเราสามารถสลับกันได้หมด แต่ถามว่า ใบมีดเนี่ยเขาก็ทำอันนี้ใบมีดแต่หางหลังก็คือตัวนี้ แต่ตัวเนี้ยเวลากระบอกคู่เนี้ยมันขึ้นลงช้านะครับ เราสามารถมาหมุนตรงนี้ได้
ปรับตัวนี้อีกได้
ปรับความไว
ใช่ ใช่ครับ ปรับความไวของของแขนตัวนี้
ให้มันขึ้นเร็วลงเร็ว
ตัวตัวนี้ไว้ไว้สลับหมุนเหรอ
ใช่ครับ แต่ทีนี้ตัวผมก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ถามว่าช่างก็ไม่อยากให้ปรับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช่ช่างจริงก็ก็ไม่ ถ้าเกิดมันมันขึ้นลงยังโอเคอยู่ก็ยังไม่ต้องไปแตะมัน
อ่า อ่าไม่ต้องไปแตะมัน
แต่ถ้าเกิดมันขึ้นลงรู้สึกว่าช้าลงให้ลองมาหมุนตรงนี้ที่ช่างบอก
อ่าถ้าผิดปกติเนาะ
ใช่ครับเอ่อเหมือนสมมุติเราใส่ผานหรืออย่างเงี้ย เวลาเรากดล้อมันลอยได้จริง ก็คือมันจะใช้กระบอกคู่นี้แหละกด แต่เนี้ยเวลากดนะครับ เวลาเขาเขาอยากให้ใช้ตอนเฉพาะรถติดลม ก็คือเวลาเราติดลมกดลงไปแล้วก็ล้อมันลอยก็เอาไม้รอง มันก็ช่วยตัวมันได้ เวลา
บ่จำเป็นบ่ให้กด
ให้ใช้ส่วนที่จำเป็นที่สุด
ใช่ครับ หรือว่าเวลายางรั่วครับ เวลายางรั่วเนี่ยก็คือกดลงเอาไม้มาลองก็ได้ กดมันก็ลองแล้วก็ปะน็อตคลายบล็อกคลายน็อตออก ก็คือช่วยตัวมันเองได้โรตารี่เนี่ยก็คือเราใส่พวกโรตารี่พวกเครื่องตัดหญ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ใช่ครับ แล้วก็โซล่าก็หลัง
ตัวล่างนี่มีมีอันนี้ตัวหนึ่งใส่ตัวนี้ก็ได้
ๆ ใช่ได้ครับ
เท่ากันเนาะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะครับจาระบีจาระบีเนี่ยก็สำคัญ แต่ว่าไอ้ตัวนี้จะเป็นปั๊มหน้าปั๊มหลังนะครับ
แค่นี้รถไถมีพวงมาลัย
ก็คือ
คลิปนี้จะไปแล้วหรือรุ่น
ปั๊มหน้าปั๊มหลังเนี่ย เวลา อ่าเวลาสมมติใบดันน่ะเสีย สมมติใบดันหน้าเสีย
อืม
ผานหลังยังใช้ได้
เดี๋ยว
แต่ถ้าเกิดผานหลังเสีย
มันคนละตัวกันเนาะ
ใบดันหน้ายังใช้ได้ครับ ไอ้นี่ก็จะเป็นอ่าไดชาร์จเอ้ยไดชาร์จอยู่นี่ไอ้นี่ไดสตาร์ทไอ้นี่ไดชาร์จไดสตาร์ทไอ้นี่กรองไฮดรอลิกไอ้นี่ก็เทอร์โบ หลักๆก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเวลาวัดน้ำมันคานหน้าครับ ก็คือเข้าใจเอาประแจครับ ขันมันก็จะมี
น้ำมันข้างในนี่เหรอมันมีน้ำมันใช่ไหม
ใช่ครับ น้ำมันคันหน้า
อ่า
มันจะมีสองลูกก็คือลูกนอกลูกในเป่าเฉพาะลูกนี้ครับ
ขอลูกนอก
ใช่ใช่ครับ
ลูกนอก
ตัวนี้นะครับรถน่ะคือเกียร์นะครับ
เดี๋ยวนะ
ก็คือเราเหยียบคลัตช์มันจะเป็น อ่าเดินหน้าถอยหลัง
นี่คลัตช์ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็จะมีเดินหน้ามีถอยหลัง
ถอยหลังก็ถอยหลังเลยอย่างนี้
อ่าเหยียบคลัตช์ก็ถอยหลังเลย
ถ้าเดินหน้าก็อย่างนี้เลย
เดินหน้าเลยอ่าใช่ครับ
นี่นี่ว่างกลางกลางว่าง
อ่าว่างกลาง คือทุกอย่างน่ะเราต้องว่างก่อนทั้งเดินหน้าถอยหลังอันนี้เหมือนเต่ากระต่าย อันนี้ก็เกียร์หลักหนึ่งสองสามสี่คือพูดง่ายๆสามตัวเนี่ยต้องว่าง ถ้าเกิดไม่สามตัวไม่ว่างตัวใดไม่ตัวหนึ่งไม่ว่างสตาร์ทไม่ติด
อ๋อ
แล้วก็อ่าถ้าเกิดตัวใดตัวหนึ่งไม่เข้าน่ะรถก็จะไม่เดิน ต้องเข้าให้ได้เข้าหมดทั้ง
ต้องพร้อมกันเลยเหรอ
ทั้งสามตัวต้องเข้า
สามตัว
ตัวนี้ด้วย
ใช่ครับ ต้องสามตัวต้องเข้าเข้าหมด
อืม
คือไม่เข้าสามตัวมันยังไงก็ไม่เดินคือ
นี่นี่นี่เกียร์
อ่าใช่ครับเกียร์หลัก
เกียร์
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
ธรรมดา
สองสามสี่อ่า
ใช่ครับ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยก็แค่ช้าที่เข้าใจตบเข้ามือเข้าตัวเดินหน้าช้า
อันนี้เหรอ
อ่า อย่างเงี้ยคือ low
โล
อ๋อนี่โลเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็เหยียบคลัตช์ตบมาลงหลังนั่นคือเร็ว
โล เร็ว
อ่าอ่านี่คือเร็ว
มานี่เร็ว อ๋อ
แล้วก็ตบมาตรง
ช้าเร็ว
ตบไปซ้าย
กลางคือกลาง
กลางบ้าง
อ่ากลางกลางบ้าง
นี่ว่างนะ
แต่ถ้าเกิดตบมามันมีมันมีแบบความเร็วกลาง
เอ็มอ่ะ
อ่ะ
มีเดียมคือกลาง
ตัวไหน นี่เหรอกลาง
อ่ะ
ใช่ครับ
กลางไว้ใช่ไหมเนี่ย
ยังยัง นี่เดี๋ยวนะ อันนี้ยังบ่กลาง
นี่ว่าง
ครับว่าง
เหยียบอ่านั่นแหละนั่น
นี่เดียว
เอออ๋อนี่กลางเดี๋ยว
คือกลาง ใช่ครับความเร็วมันมีสามระดับ
กลาง
อ๋อหนึ่งลองดินี่นี่
คือ ช้า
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 นี่เร็ว
เร็ว
เร็ว
กลาง
ต้องตบต้องตบมาใส่
ตบ อ่าใช่ครับ
ตบอีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยว
ตบ
ตบ
อ่ะ
อ่า ใช่ครับ แล้ว
นี่เด้
โอ
ค่อยดึง ถูกครั้บ ทีเนี้ยพอ
เดี๋ยวนะ
พอทีเนี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ เข้าใจ อ่า low นะครับ มันจะมี low อ่า ช้าเนี่ย จะมีช้าหนึ่ง ช้าสอง ช้าสาม ช้าสี่ เราต้องทำความคุ้นเคยเขาว่า
อ่า
ช้าหนึ่งเป็นยังไง ช้าสองเป็นยังไง ช้าสามเป็นยังไง ช้าสี่เป็นยังไง แล้วก็กลาง M
อ่า
M หนึ่งเป็นยังไง M สองเป็นยังไง M สาม M สี่เป็นยังไง แล้วก็ high high หนึ่งเป็นยังไง high สองเป็นยังไง high สาม high สี่เป็นยังไง คือเขาเรียกว่าสิบสองเกียร์
อ๋อ
สิบสองเกียร์ แล้วนี่มันมีอะไร เดินหน้า ก็คือผลักเดินหน้า มันก็เป็นเกียร์เดินหน้า
อ่า
ผลักถอยหลัง มันก็เป็นถอยหลัง
อืม
ครับ ส่วนตัวนี้เป็นคันเร่งมือ คันเร่งมือคือคันเร่งไฟฟ้าครับ ตัวนี้ ตัวนี้คือคันเร่งมือ คันเร่งไฟฟ้า ตัวนี้คือล็อกกันฟรีครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็น control control ใบมีด control หางหลัง ส่วนตัวนี้เป็นว่าง
ว่าง
อ่า ว่างเนี่ยก็
ตามช่อง
อ๋อบางช่องแดงๆเนี่ยเนาะ
ตามช่องอ่าถูกครับ
ตามช่อง
เราก็สลับ อ่า
อันนี้ใบมีด
อ่ะอันนี้
ถูกครับ
ใบมีดหน้า
ถูกครับ
นี่
ตัวไหนใบมีดตัวนี้เตะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ตัวนี้ใบมีดใบมีดขวาสุดหน้านี้ว่างไอ้ผ่านหลัง
อ๋ออันนี้อันนี้ผ่านหลัง
ใช่ครับ
อันนี้ว่างไม่ต้องไปยุ่งมันเนาะ
ว่าง
ว่างก็เวลาพ่อใจใส่พวกรากสาลี่ดัมอะครับ
อ่าอ่าอ่า
เหมือนใส่สาลี่ดัมคือเขาทำตัวต่อให้เราอยู่แล้ว
อ๋อ
อืมตัวนี้แดงๆนี้
เราก็ต่อได้เลยใช่ครับ หรือเราจะขยับตัวไหนเป็นของตัวไหนก็ได้ แล้วแต่เราจะขยับ ลงคือช้าเห็นไหมลงคือช้า
อ๋อ
ขึ้นคือเร็วคิดง่าย
ลงช้าคือเร็ว
อ๋อลงไปในห้าร้อยสี่สิบ
ๆอ่าถือขึ้นคือพัน
ขึ้นมาหนึ่งพัน
พันมันเร็ว
อ๋อตันเร็ว
คิดง่ายๆว่าช้าเร็วเลยอะ
อ๋อมันขึ้นกับลงเออถ้าขึ้นมาเร็วลงไปช้า
แค่นั้น แต่ว่าจะให้มันหมุนอ่ะต้องเหยียบคลัตช์สองที ย้ำลงมาอีกทีนึง
เหยียบ สามสองทีอย่างนี้ปั๊บเราเข้าตัวนี้ถึงเข้าตัวนี้
ใช่ไม่งั้นยอยยอยไม่หมุน ใช่
เออ
ก่อนสตาร์ทต้องดูให้มันว่างหมด แล้วก็สตาร์ทแล้วก็ค่อยดึงใบมีดขึ้น อ่ะเข้าใจ